ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจอะไรฮะ
ก็ก่อนหน้านี้อะครับก็ผมก็เป็นพวกพนักงานขายรองเท้าขายเสื้อผ้าพวกนี้ครับ
อ้าวเหรอ
อ๋อคลุกคลีอยู่ใน
ใช่ของ
อยู่ในวงการนี้อยู่แล้ว
อย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วแล้วปกติคือสมัยก่อนนี้ชอบเริ่มจากการสะสมรองเท้าอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนมประมาณมห้ามหกอะครับก็เริ่มสะสมรองเท้ามาเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะ
กี่คู่แล้ว
ก็
ที่อยู่ในตู้เนี่ย
ถ้านับ สองร้อยกว่าคู่ได้ครับ
Rich
คือถ้าสะสมตั้งแต่มห้ามหกงั้นแสดงว่านอกเหนือจากรองเท้าพละของเราคือเราสะสมรองเท้าแบบ sneaker ต่างๆมาตลอด
ใช่ใช่ใช่เออส่วนมากผมไม่ค่อยได้ขายมากกว่า
ถูกไหม
สะสมเก็บ
ใช่
สะสมอ่า
เลย
ทุกวันนี้ก็คือยังสะสมอยู่
เก็บ
ใช่ครับก็ยังสะ
อ่ะแล้วมาเริ่ม paint paint รองเท้าตอนไหนอะคะ
เอ่อมาเริ่มเห็นรองเท้าตอนที่เอ่ออยู่มหาลัยแล้วครับคือพวกเพื่อนผมก็สะสมผมเองก็สะสมแล้วทีเนี้ยพอเรามาเรียนหรือว่าเรามาเจอกันอย่างเงี้ยรองเท้ามันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อืมเลยไม่อยากให้เหมือนใคร
ก็เลยแต้มเอาสีแต้มเอา
โอ้
อ๋อเหรอ
ถามนิดนึงได้ไหมตั้งแต่ที่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
เราเริ่ม paint รองเท้าอะแล้วก็เหมือนทำเป็นรายได้อะตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันเนี้ยเราสามารถบอกจำนวนเงินได้ไหมอะ
อุ๊ยคุณธัญญา
อุ้ยทำไมคุณธัญญา
เสียมารยาทแล้วแต่อยากรู้อะ
คุณธัญญาตั้งแต่ต่อราคาเก่งแล้วยังถามเรื่องรายได้เขาได้เก่ง
มันหลักล้านนะครับ
นี่ไง
สวัสดีค่ะคุณการ
เห็นไหมมันเป็นอาชีพที่รัก
ถ่ายภาพหันมาถ่ายภาพหน่อยค่ะ
อาชีพนี้ดีนะคนทำไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะกอบโกยรายได้ตรงนี้
คือผู้ประกอบการน่ะไม่เยอะแต่ลูกค้าสนใจ
อืม เยอะ
ใช
เยอะเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนก็จะตะบมตะบมมาที่เขาไง
่
เลิศ
ใช่เพราะว่าทุกคนก็ไม่ใช่จะมานั่งเพ้นท์กันได้นะคะมัน
โอ้
ต้องมีฝีมือ
มีต้องมีฝีมือ
คุณแล้วเราเราเนี่ยไปเพ้นไม่ได้ค่ะใจร้อนเขาบอกต้องใจเย็น
มีหน้าเวลาเธอพูดเธอใจเย็นมากๆเลย
อ่า
ใช่
อ่ะ